ล่าสุดเสี่ยชัชสายเปย์โผล่รายการ Take Me Out แต่งานเนี้ยต้องเสียใจแหละค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักสำหรับเสี่ยชัชสายเปย์ค่ะ ที่รู้จักกันนั่นก็คือ กระโดดเกาะกระโปรงรถของสาว โดยที่ใช้เงินเปย์สาวมอบความรักให้ แต่ก็ถูกสาวหลอกใช้แล้วค่ะ ล่าสุดทำมือฮามากๆ หลังจากที่ Take Me Out ได้ออกมาโพสต์ภาพนะคะ เป็นภาพเสี่ยชัชแล้วก็ออกรายการ โดยงานนี้ไม่มีหนุ่มโสดโดนบล็อกเอาท์มาซะนานค่ะ เสี่ยชัชเองจัดให้ไม่เป็นไรสบายๆ เนื้อคู่เสี่ยนี่เขาอาจจะอยู่ข้างนอกก็เท่านั้นเอง หรืออยู่ข้างๆก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ